ผลการแข่งขันแบดมินตันออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุ่นธนภักดิ์อูบทอง กับเจนชินชาจุใจประภารัตน์คู่มือสิบสองของโลก แพ้จาฟาฮิยารัตุลากับเฟลิซาอาเบอร์ตานาธาเนียปาซาริบูคู่มือสิบเอ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสองเกม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด โอโม่ภัคพลเทระรัตกุล กับปอป้อซับซิลีแต้รัตนชัยคู่มือหกสิบห้าของโลก แพ้เฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือสี่ของโลกจากมาเลเซีย สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือแปดของโลก แพ้อันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ แปด ยี่สิบเอ็ด หก ยี่สิบเอ็ด มิเชลลีมือสิบเจ็ดของโลกจากแคนาดา แพ้ปูติกุสมาวาดานีมือเจ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสองเกม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว ลักยาเซนมือสิบสี่ของโลกจากอินเดีย ชนะโจเทียนเฉินมือหกของโลกจากไต้หวัน สองต่อหนึ่งเกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยูชิทานากะมือยี่สิบหกของโลกจากญี่ปุ่น ชนะหลินชุนยี่มือสิบสองโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ประเภทหญิงคู่ ฟรานเชสกาโกเบตกับเจนนี่ไกคู่มือสามสิบแปดของโลกจากสหรัฐอเมริกา แพ้ราเชลอาริยาโรสกับเฟเบียเซเทนินกัมคู่แปดสิบเจ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เฟเบนาดาวีฟูจิกุสุมา กับเมเลซาเทียปูปิตาซารีคู่มือแปดสิบสามของโลกจากอินโดนีเซีย ชนะลิลีนาฮิราโมโตะกับโกนาอิชิคาวะคู่มือสี่สิบเจ็ดของโลกจากญี่ปุ่น หนึ่งต่อสองเกม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ประเภทชายคู่จากอินโดนีเซีย ฟาจานเฟียนกับมูลบัตฟิกลี่คู่มือสิบสามของโลก ชนะซาบากายามันกูโทมา กับโมเลซาปาเลวิอิสฟาฮานีคู่มือเก้าของโลก สองต่อหนึ่งเกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก เรมอนอินดากับนิโคลัสโจควินคู่มือสามสิบสองโลกจากอินโดนีเซีย ชนะโกเซเฟยกับนูอิสุดินคู่มือสี่ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า